แล้ว นี่ ต่อไปครับ
วิถีไทยบ้าน
ได้เปล่า
ไม่คิดเลยอ่ะ
ฮะ
นี่ ตัว
นี่ครับ ปลากระบอก แล้วไม่ย้ายมาตื่นนะ
ฮะ
ไม่ย้ายเข้าตื่นนะ
เอาเดี๋ยวน้ำแข็งลงนี้
เดี๋ยวก็ลงไปหาอวนเองนะ
เดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยวก็ลงไปหาอวนเองนะ
ว้าว้าเว้ย
เล็กๆนะครับ
โลโก้เออเรียกว่าอย่างแห่งกินง่ายๆอืม
แค่น้ำอร่อย
ถ้าเอารสดีอย่างเดียวใช่ไหม
พอแล้วกินกัน ไอ้ เครื่องปรุงอย่างเดียวรู้เรื่องจบ รสดี นี่ครับเนื้อย่างริมทะเล วิถีบ้านๆกับการวางอวน กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ
โคตรสวยอ่ะครับดู เนี่ยตัวทำถ่ายไว้ละดูเนี่ย ดูโคตรสวยอ่ะ
นี่ครับ วิธีการหมักเนื้อแบบบ้านๆ
ไหนเปิดโชว์รูปเนื้อหน่อยนะ
เอาด้วย ยาก
โคตรมวยเต้นมันมีประโยชน์สุดเลย
ทะเลแหลมสิงห์ อ๋อ เนื้อย่างเนื้อย่าง
นี่ในย่างเราสุกแล้วนะครับ อร่อย
<laughs> ฮัลลองฮัลลอง
โอ้ อืมอร่อย พูดได้เติ้ล ฉันมากับความว่างเปล่า
มันถือว่าด้วย
เนี่ยแฮวเนี่ยปลาอะไรวะเนี่ย
โอ้ยคืนแรงเฉย
กำลัง
สำปะหลัง
ข้าวจุกนมมาเลยครับสำหลัง
จวด
จวดลูกเรา
จวด
เรา เออจวด ให้เอาอย่าง ให้มาบอก
ทิ้งทิ้ง
นะครับตัวแรกของวันนี้
ตัวแรก
โดนแล้วจ้า
หมานเว้ย
นี่นะครับปลากระบอกตัวแรกของวันนี้ครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ
ขาวเนี่ย อะไรอ่ะ
เอาไหม
เอาอีใส่ไปก่อนนะ
เอาป่ะ
ฝนสูง น้ำไม่เย็นแล้ววะ น้ำอุ่น เฮ้ย นี่ ตัว ปลามาแล้วจ้า
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวถ้าน้ำมันนั่นก็ปล่อยไปอีกได้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปล่อยทิ้งไง
ค่อยปล่อย
น้ำมันลึกเกินเนาะ น้ำ หัวสองเอ้ยเฮ้ย
อุ้ยกระจุยเลย
ปะปี้
ปลาทู
ปะทั่ว
หัวกระจุยเลย
ทั่ว
ไม่ใช่ปลาทูปลาเลยปลาลังอ่ะ
พลังข่างเขียว เอาไปย่าง
อุ้ยเหยียบพี่อะไรวะ
เอาว่าเติม
<laughs> เอาไปเก็บไว้ทำว่าเหยื่อมาเหยื่อได้
เอาไปย่างว่า ไว้เหยื่อทำอะไรอ่ะ
เก็บไปเถอะ เกี่ยว
เกี่ยวแหละ
ปากเป็ด
แต่เกี่ยวมาอะไรเกี่ยวปากเม็ดนี่นะ
รักตรงนี้นี่
นี่อ่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเลยไม่ได้กู้
เดินยากชิบหาย
นะครับ มันจะเสียวๆตีนหน่อยนะครับ
ทำไมไอ้ปลาเสี่ยวปลาอะไรปลาเบน
ปลาเบนครับ
ยอดไปเลย เหล่านักล่านายพราน
ผ่านปลาครับผม
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
เจ๊กเหลง
เจ๊ ตกใจเลยมึง
โอ้ยตกใจหมดงู
กูหันไปเห็นไอ้ที่หัวไฟส่องพอดี
วาย
มันพุ่งมาหา
โหวันนี้ ลม หนาวก็ต้องมีเรือตกหมึก เขียวอาราม
ออกแล้วเว้ย สายยาว
แล้วมึงอยู่หลังกู
ๆวันหัวนี้ชะกัน
ไอ้เรื่องโดนมาเราพูดถึงกันเลย
ทำไมอ่ะ
ตัว
ตัวใหญ่อ่ะ สีเส้นฟ้าเนาะ
15 เซน4 เซน 7ต้องมีเรื่องสะบัดด้วย
ล้างไงต้องสักไง ทำไปสักมันจะติดอ่ะ ปลาบอกต้องสักปูนบ่อย
เกลียดตกใจมันนึกไว้เนี่ย
อะไร
วิบวับวิบวับ
มึงปลามาทางงี้แฮวมันก็ไหลมันก็ไหลติดอ้วนอีกคือ ตรงไหนสอนทุกอย่างไง
ใจพูดเอากล้องเลยนะ
คุณเอากล้อง ไม่ไหวเนาะ
ใจไปเลย ตีก็ตีด้วยทำไมกัน
พาเด็กๆมาหัดครับหัดวางอวน
ดีที่พาเด็กๆกล้าพูด
<laughs> สัตว์
มีกุ้งกระโดดด้วยเนี่ย
เมีย ฮะ นี่กุ้งกระโดดก็ ต้องแทงกุ้งใด
มันสีออกได้ไอ้น้ำใสอ่ะกลางคืน
แต่มันมีกุ้งหรือเปล่าไงน้ำมันใสอยู่แล้ว
เอออาคาร
ปลาลิ้นหมามีแน่ๆเหยียบไปทีแล้ว
ถอดกรอบดิ
ผ่านมาแล้วครึ่งหัว
ไอ้ที่กูเหยียบปลา
<laughs> ไม่หมาเลย
ไป
ลื่นๆนะ
ลื่น
เห็นนะ
ไอ้เหี้ยมันตกใจมันเหยียบไปอยู่อ่ะ
อย่าไปซ้ำมันนี่
<laughs> อาจจะปีกบ้าบ้างก็ได้
กูไม่รู้
มีลื่นหลายอย่างไง
ถึงว่าต้องรีบหยกตีนก่อน
มาแล้วไง
ฮะ
มาแล้ววิ่งหน้าตัวไงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไง
เฮ้ย ไม่ใช่ครับ อะไรอ่ะ
โอ้ เสียบไม้ยางเปล่า
ออดแอด ออดแอดออดแอด
แต่
เฮ้ย
วันนี้ก็ได้ถ่ายเนี่ย
อี
นะครับนี่ครับ มาแล้วหนึ่งอีกหนึ่งแต้ม
เดี๋ยว เป็นเปล่าครับ
เอาอีกแล้ว
ต้องให้สอน
มาบอกใครตั้งใจเย็นครับ เดี๋ยวไข่ออกหมดเดี๋ยวไข่แตก
พาเด็กมาหัดวางอวน
แล้ว ใจพูดเลยเดี๋ยวดูมันมาตัดเลยด้วย
กูบอกว่าตัดออกอากาศ
แมน ผ่านแมนผ่านแมน <laughs>
อีกหนึ่งแต้มครับ
เอาแล้วเดี๋ยว
หนีจากคลองมาทะเลเจอสามหลังแล้ว
พานเอกเพิ่งมาครับ ว่าแต่อู้
เอาว่ามันเลย
ลากกันหน่อยนะ
พักพาไปวัง
แมน เดี๋ยวขยับลากกันหน่อยนะ ปล่อยอีกหน่อยอ่ะ
เพื่อผลอย่าง
แมนปอเด้อ แล้วคลิปก่อนที่ทอดนี่ใช่ไหม
อันนั้นแค่มาไว้เป็นกับแก้ม เรียบร้อยแล้วครับ เขาไม่เขย่าเขย่าแม่งออกเลย สองนะครับ นี่คือปูเสฉวน
ดึงเลย ดึง เดี๋ยวค่อยๆโยกกันดึงออกให้มันออกมา
แล้วเราดึงไว้ขาเลย บอกดึงเลยอ่ะ
สะเดาะกอง
ทำไมที่เป็นแบบนี้
หอยก็ติด กินได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยนิยมครับ
แม่ปลาบอกเว้ย
กำลังจะใส่คลิป กำลังจะมีสาระสักหน่อย เจอสาระต่ำเจอสาระเอกหน่อยไง ตกใจ นี่นะครับปลา ได้แล้วครับ อวนที่เราต้องการคือปลานะครับ นี่เรียกปลากระบอก ปลากระบอกก็มีหลายชนิดนะอันนี้ก็กระบอกขาวนะครับ คนที่นิยมกิน มีตำสดก็ต้อง ทานครับ
ถ้าปูเยอะ ถ้าปูใบเยอะนี่ต้องเก็บอ่ะ มันจะปล่อยทิ้งแน่
ปูใบปลาบอกไง
ฮะ
ปูใบปลาบอก
โอ้ยไข่ปิ้น
นี่นะครับ ปลา
พอปูใบปุ๊บปลากระบอก
เฮ้ยดีอุ้ย ไปด้วย
อุดรุดโอ้ โอ้ท้องแน่นดูท้องเลย
ใคร
ไข่ทุกตัว ครับ โชว์พุงนะครับ
ดูขี่กระเดียนเลย
นะครับพานเอกจอนดำครับ
โอ้ยมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
ปลากระบอก
ใครเนี่ย
ไข่ไหม
ใคร
ไข่ไม่แน่นก็หลุดออก หลังได้
หลังแดง ดูกูเล้าที่มันโยนทิ้งเมื่อกี้
นี่
ใจเย็นครับใจเย็น
มาแล้วครับ
หัวหน้าครับ
ว้าวเลยวะเนี่ย
นี่ไซส์หัวหน้านะครับ
ไปดิ
อันนี้ปลากระบอกครับ
อันนี้
อันนี้
อันนี้อ่ะ
ปลาบอก
<laughs>
นี่บอกเขาอ่ะ
ขาว
ไหนขาวได้ไซส์นะใหญ่กว่านี้แหละ
วางที่ไหนอะ
นู่นนะทางก็แมวนะไปหลังไม่ไผ่แล้ว พอตอนเช้าไปดักเลย
กุ้ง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 มีกุ้งนะครับ
กุ้งมาแล้วครับ กุ้งยางครับ
เฮ้ยกินกันแล้วกินบ้างมาทีหลังอ่ะ
ยังไม่มีเลยแต่ตัวแรก กินขึ้นแล้ว
โอ้ยไปเป่าเฉย
โอ้พูดไปชวนอีก ถึงอ่ะ เฮ้ยเอก ไปแล้วนะครับ
ครับบอก
ใครแน่ๆตัวนี้
รู้ไง
แกมองมือก็รู้แล้วคือพานแท้วอ่ะมือดำอ่ะ แต่พานเอกนะครับจอนดำ น่าจะติดต่อเนี่ย
ไอ้กุ้ง
ใหญ่โอ้ยของพันแถวแล้วครับกุ้ง
โอ้โห ไม่ได้ครับตอนนี้เอาไปตวงแล้วครับ
ของกู
โอ้โหถือตวงไม่ได้โอ้ เกิดการแย่งกุ้งนะครับ ปวดบ้า
ดูไข่เอก
โอ้ยท้องเป่งเลยนะ
อุ้ยเด่น อย่างนี้ไม่รู้จะไข่หรือเปล่าแล้วครับ
ท้องเป่ง
หายเหนื่อยด้วยเว้ย
แล้ว
ดูสวนหน่อย
ปลา ตัวนี้ขายไหม
ใคร
อะไรท้องแฝบ
ใครเนี่ย โอ้ดูวันหัวตีโดนหัวหน้า
เสียงยังกรับเลย
มีคาแล้ว ปากหมามึงอ่ะอยู่เฉยเถอะ
ก็ขาดเลย
ไปแล้วนะครับ ไปหนึ่งครับ
โอ้ยไหนดู ไข่เลยครับ
แม่ฉันต้องได้กินปลาต้มเค็ม กำ
ปวดหัวไม่ได้
จะขอดเลยเนี่ย
มา น้ำเดินแล้ว
ท้องแปลกเลยละ
นี่นะครับปลากระบอกไข่ แน่ๆ
อ้าว
อีกหนึ่งตัวนะครับ
ไข่บ้างครับตัวนี้
อันนี้ไม่ไข่ครับ เค็ม เก็บไข่ยังได้วะ
ต้มเค็มครับ แม่ฉันไม่กินปลาเค็มอ่ะ การครับ
นู่นไข่เป่งเลยนู่นไข่เป่งเลย
นี่ตัวนี้ ดูไข่ ไข่ตัวนี้ของผม
<laughs> เอา ตัวนี้ก่อนด้วยครับเลือก ตัวนี้ไข่เป่ง
เปิดไฟแล้ว
เอาไป ต้องไปเอาตัวไข่ก่อนตัวเล็กไว้ก่อน เอกชูปลาหน่อย
อีกหนึ่งนะครับไข่ด้วย ไข่แล้วครับ
<laughs>
แม่ฉันกินต้มส้มปลาบอก โอ้ หัวหน้าเลยเนี่ยดูดิ
นี่ปลาบอกธรรมดาครับ
หัวขาว
เขาบอก
จะรู้ด้วย
ฮะ เกือบรุดอ่ะ
เกือบหลุดคันไม่ใช่ กลางถุงอวนรอแล้ว
นี่ครับ นี่ครับวัตถุดิบที่วางมาบอกหามาได้นะครับ นี่ครับเชฟกำลังทำครับ เชฟครับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้มีปลากระบอกต้มส้มกับปลากระบอกทอด กระเทียมครับ
นี่ครับ ครับไข่เน้นๆครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าปลากระบอกไข่ของแท้นะครับ
ใช่ แล้วมีใครได้มีผมได้คนเดียวเนี่ย มาคำหลังไงผมมันพอดีไง หมดจัง
โอ้ไข่แตก
มึงว่าไปเที่ยวไหม มึงว่าไปเที่ยวมึงนะ
โอ้ไข่ แปลกเลย
มีอย่างเงี้ยแบบ เป้าหมาย นั่นแหละ
ไข่ปิ้นออกมา ครับมาหา แมนมาหาอะไรครับเนี่ย
ผักชีฝรั่งครับผักชีไปเรื่อยปลูกเอง สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีสารเคมีนะครับ
โชว์นะครับ
ปลูกเองครับไม่ต้องซื้อ ปลอดสารพิษ
หอมอ่ะ หอมเลย
นี่ต้นอะไรครับแมน
พริกสมุนไพรครับ
เอาเจียวไว้โรยหรือว่าทำแบบเป็นน้ำพริกไทยหน่อยครับ
ของเชฟแพ้วเขา
อ๋อ แล้วเดี๋ยวเราโรยแล้วเอาน้ำราดไปก่อนแล้วโรยแล้ว ทำน้ำไอ้ กระเทียมกับพริกไทยไปก่อนใช่เหรอ
เดี๋ยวเกี่ยวน้ำปลาเดี๋ยวใช้พอ
เม็ดบวบครับผม
มึงเองทั้งนั้นในความในใจ
อะไรนะ ว่าอะไรนะเอาอะไรใส่กระเป๋าเข้าบ้านดาว
ต้มหมึก
ไม่ใช่
แรงมากนะมึงอ่ะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
ยาปลาหมึกครับ
ไอ้กระเทียมเจียวอ่ะ
อืม
ได้แล้ว
ฮะ
จืดหน้าตาเป็นไงวะ
ผมมันอย่างนี้ไหนอะไรเนี่ย
เป็นไงวะ
แต่แม่ถามว่าจืดหน้าตาเป็นไง
สังเกตมือครับเนี่ยต้องเชฟแพ้ต้องมือดำมีคราบฐานคราบอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ว่าที่
เอ้
คือวัตถุดิบนะครับคือปลาที่เราหาไม่ได้มาเติมเป็นปลากระบอกไข่นะครับมี มาทำเมนูต้มส้มกับกระบอกทอดกระเทียมนะครับ อันนี้เมนูเสริมครับ หมึกทอดหมึก ห่อหมกนะครับ
เอาแดก เอาอีกลุยเอกเอาอีก รอเลย
ชิมน้ำก่อนเลย
เอา ลอง
ร้อนนี่หว่า
เดือดก่อนได้ก่อนนะครับ นี่ครับไข่ปลาบอกนะครับ
ฟ้าเลยอ่ะฟ้าเลยอ่ะเอาชี้ไอ้ทีก็เตือนให้เตือนความรู้ไกล
ไข่ ปลาบอกครับ
เรา
ไข่แน่นๆเลยนะครับ
เราตัวใหญ่กูด้วย <laughs> หายใจเลือก
ฟันท้องกันเลยอ่ะ
โอมามิ
ไข่แน่นๆนะครับปลากระบอกส้มๆ รสชาติ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ